ผัดพริกแกงปลาบึก ก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะให้ร้อน เติมน้ำมันไปนิดหน่อย ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป พริกแกงเผ็ดใส่ประมาณ1ขีดนะคะ ผัดพริกแกงของเราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะ เราจะใส่น้ำมันไปนิดหน่อย แล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัด ผัดได้ประมาณนี้เราก็จะเติมน้ำลงไป แล้วก็ผัดต่ออีกนิดหน่อย ดูว่าน้ำน้อยไปเราก็เติมน้ำเพิ่มอีกค่ะ พอเราเติมน้ำเพิ่มอีกนิดหน่อยผัดให้เข้ากัน แล้วเราก็จะมาปรุงรสเลยนะคะ อันนี้จะไม่มีเครื่องปรุงอะไรมากมายนะคะ มีแค่ผงปรุงรส1ช้อนชานะคะ ก็จะผัดให้หอม แล้วเราก็พริกแกงได้ที่ แล้วเราก็จะมาใส่เนื้อปลาที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่เนื้อปลาลงไปเลย เนื้อปลาเราจะหั่นให้เป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ หนานิดนึง เพราะว่าจะเป็นตรงช่วงท้องปลานะคะ เราจะหั่นให้หนา พอเวลาเราผัด เนื้อปลาจะได้ไม่เละเนาะพอผัดได้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ กะว่าปลาสุก แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ พอปลาเริ่มสุกแล้ว แล้วเราก็จะมาใส่กระชาย แล้วก็พริกหั่น ใบมะกรูดฉีกนะคะ แล้วก็ผัดต่อ ถ้าใครชอบน้ำคลุกคลิก ตอนนี้เราเติมน้ำลงไปนิดหน่อยได้ค่ะ แล้วเราก็จะพักไว้อีกรอบนึง ปิดฝาไว้ แล้วเราก็ มาชิมรสชาติดูค่ะ อันนี้เราจะเติมน้ำตาลไปอีกปลายช้อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ เติมน้ำตาลไปแล้วก็จะมีเหยาะน้ำปลาร้าไป1ช้อนโต๊ะนะคะ รสชาติจะได้กลมกล่อม ถ้าใครไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ ใครไม่ชอบใส่น้ำตาล แค่นี้คือจบแล้วค่ะ เติมน้ำอีกนิดหน่อยปิดฝารอเดือด แล้วเราก็จะมาโรยตบท้ายกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ได้ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้พักไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ พอเดือดได้ประมาณนี้เราก็มาโรยนี่เลยค่ะ ใบยี่หร่า อันนี้จะทำให้แบบดับกลิ่นคาวได้ดีมาก จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเขานะคะ จะได้ประมาณนี้เนาะ มีน้ำคลุกคลิกนิดหน่อย น่าทานไหมคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ